วันนี้เราลองมาเปิดกล่องรีวิวกันดูนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ Huawei เป็น grid inverter นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์ 3 เฟส อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ผ่านทั้ง ไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะครับ เป็นรุ่น 5 กิโลวัตต์ 3 เฟส เรามาลองแกะกล่องดูนะครับ ว่ามันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้ อันนี้ก็เป็นแบบสำหรับเจาะนะครับสำหรับเจาะติดตั้งมีเป็นแบบกระดาษมาให้นะครับ 1 อันนะครับ ภายในกล่อง ตัวนี้นะครับตัว Smart Dongle นะครับ ก็คือเป็นตัวสำหรับติดต่อกับระบบคลาวด์ของ Huawei นะครับ เพื่อส่งข้อมูลอินเวอร์เตอร์ในการดูข้อมูลการทำงานนะครับของอินเวอร์เตอร์แบบออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพอร์ต USB นะครับสำหรับเสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็ปล่อยสัญญาณเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับ เป็น wireless นะครับ หรือจะเอาสายทำเป็นสายแลนมาเสียบก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับมีมาให้ 1 ตัว นี้ก็เป็นอุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขั้วต่อ AC นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับไฟฟ้าการไฟฟ้านะครับ ชุดนี้เป็นชุดสัญญาณ Data RS485 นะครับ ปลั๊กเข้าไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ RS485 แล้วก็ชุดนี้ก็คือเป็นขั้วต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับแบบ MC4 มีมาให้อย่างละ 3 ตัวนะครับ ตัวผู้ 3 ตัวเมีย 3 ครับก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็น power meter นะครับ power meter 3 เฟสนะครับ Smart Power Sensor นะครับ เป็น power meter 3 เฟส เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ 3 เฟส เพราะฉะนั้นตัว power meter ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว 3 เฟสนะครับ มีนี่มาให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี CT คล้องสายนะครับ CT คล้องสายนี่เป็นแบบ Open นะครับ เป็นแบบก้ามปูนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคล้องสายเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดมันออกแล้วก็ไปคล้องสายนะครับ ไม่เป็นแบบก้ามปูนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ไม่จำเป็นไปต้องไปตัดวงจรแล้วเอาสายมาลอดผ่านนะครับ เราสามารถเปิดมันเปิดออกแล้วไปคล้องสายได้ ก็เป็น3เฟสก็มีมาให้ 3 ตัวนะครับ สายก็ค่อนข้างยาวนะครับที่นำมาให้ CT ตัวนี้จะเป็น CT ขนาด 250 แอมป์นะครับ วัดได้สูงสุด 250 แอมป์เรียกว่าถ้าใช้งานตามบ้านนี่ก็ไม่ถึงหรอกครับ 250 แอมป์นะครับ ใช้ในลักษณะของอาคารที่เป็นสำนักงานนี่ก็ได้สบายนะครับ 250 แอมป์นะครับ มี CT มาให้ 3 ตัว แล้วก็มีสายนะครับ สายตัวนี้ก็คือสาย RS485 สาย RS485 สำหรับต่อ จาก power meter ไปยังตัว inverter Huawei นะครับ ก็ให้มาก็ยาวอยู่นะครับ เพราะนั้นก็สามารถติดห่างได้นะครับ สายตัวนี้ถ้าหากว่าไม่พอเนี่ย ถ้ามันจะยาวกว่านั้นเนี่ย เราก็สามารถต่อเองได้นะครับ แต่ที่นี่มีให้มาก็ยาวเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ 3 ตัวนี้เป็นชุดของกันย้อนนะครับของ Huawei นี่คือเจ้าหน้าตาของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ Huawei นะครับ 5 กิโลวัตต์ เป็นตัวรุ่น 3 เฟสนะครับ ก็จะเห็นลักษณะการดีไซน์นี่ก็ดูแบบ ดูเรียบดูหรูนะครับ ดูมีขอบเว้านะครับ มีขอบเว้าขอบมนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบ คือเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมที่ดูเรียบหรูเหมือนสไตล์ของพวก สมาร์ทโฟนนะครับ เพราะเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว นะครับ สีก็จะเป็นสีขาวนะครับ ถ้ามองจากข้างหน้าเนี่ยจะเห็นนะครับบริเวณนี้ นะครับ อันนี้เป็นไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ มีแต่ปุ่มนะครับ มีปุ่มแสดงผลให้ดูว่า ตอนนี้เครื่องเนี่ยทำงาน โอเค หรือมี alarm หรือไม่ แล้วการติดต่อสื่อสารผ่านทางสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นยังไง การจะดูการทำงานของอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ ต้องดูผ่านทางสมาร์ทโฟนครับ ถึงจะรู้ว่ามันผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้แรงดันแผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ พวกนี้ดูผ่านทางแอปหมดเลยนะครับ ไม่มีปุ่มที่หน้าจอ ไม่มีหน้าจอเป็นพวกหน้าจอ LCD เพื่อดู การทำงานทางหน้าจอนะครับ ใช้ดูการทำสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับ ก็ ทางหัวเว่ยก็คงจะมั่นใจนะครับ มั่นใจในระบบ เชื่อมต่อสื่อสารของเขานะครับ ก็ไม่มีปุ่มให้ดูนะครับ ว่าการผลิตเท่าไหร่ดูทางสมาร์ทโฟนอย่างเดียว นะครับ ก็จะเห็นสีขาวนะครับ ถ้าไปติดกับบ้านที่เป็นผนังสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังเครื่องนี้ก็จะเห็นเป็นแผ่น heat sink นะครับ แผ่นระบายความร้อนนะครับ ติดอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะดูเรียบ ดูโค้ง ดูมนนะครับ เข้ากับสถานที่ติดนะฮะ ก็ถ้าเป็นดีไซน์จริงๆ ก็ถือว่าดูสวยนะครับ ดูเรียบหรูเหมือนพวกสมาร์ทโฟนนะฮะ มีขอบโค้งขอบมนนะครับ ถ้าเราจุดดูจากด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นพวก heat sink อะไรเลยนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของพวกอินเวอร์เตอร์สมัยใหม่นะครับ จะดีไซน์กันแบบนี้นะฮะ มันก็จะดูแบบ เรียบดูติดไปกับผนังเลย ถ้าเราจะติดนะครับ ติดตั้งไปกับผนัง ก็ดูการดีไซน์นี้ถือว่าดูสวยเลยนะครับ ดีไซน์ได้ดีนะครับ ได้เรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูดีนะครับ สีที่ให้ก็เป็นสีขาวนะครับ ดูสะอาดตานะครับ คราวนี้มาลองดูจุดเข้าสายต่างๆนะครับ ด้านล่างเครื่องนะครับ ว่ามีจุดอะไรบ้าง ก็รุ่นนี้นะครับจะมี เป็นสวิตช์นะครับ on off disconnect switch ของ DC นะครับ คือด้านโซลาร์เซลล์เนี่ยมีมาให้นะครับ on off ได้ นะครับ แล้วก็มี นะครับ จุดเข้าสายโซลาร์เซลล์เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด 2 ชุด ก็คือ string 1 กับ string 2 สำหรับรุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่มี 2 MPPT นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบ้านใครเนี่ย ติดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องติดทิศตะวันออกชุดหนึ่งทิศตะวันตกชุดหนึ่งนะครับ การมี 2 MPPT เนี่ยจะช่วยทำให้มันไม่ดึงกันนะครับ อันนี้จะมีเป็นชุดที่มี 2 MPPT เพราะฉะนั้นราคาอินเวอร์เตอร์เนี่ยจริงๆเนี่ย มันก็จะต่างกันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ที่มีแค่ MPP เดียวเนี่ยราคาก็จะถูกกว่า แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ที่มี 2 MPPT เนี่ยราคาก็จะแพงกว่า ชุดนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้สามารถที่จะต่อ กับแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่จะเป็นแบตเตอรี่ของหัวเว่ยเขาเลยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนนะครับ นี่นะครับเป็นจุดต่อทำมาให้แล้ว ถ้าเราอยากจะซื้อแบตเตอรี่มาต่อเพื่อสำรองไฟฟ้าไว้ใช้ในเวลากลางคืนหรือ ในบริเวณเมื่อไฟฟ้าดับนะครับ เครื่องนี้สามารถทำได้นะครับ มีจุดต่อแบตเตอรี่ให้นะครับ บวกกับลบต่อเข้าที่นี่นะครับ ชุดนี้นะครับเป็น GPRS 4G Wireless LAN นะครับ ก็ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่เราจะใช้ตัวสำหรับ เรียกว่าเป็น Smart Dongle นะครับ ก็คือชุดติดต่อสื่อสารของ Huawei เขาเพื่อดูผลการทำงานทาง ออนไลน์นะครับ เราก็มาต่อที่นี่นะครับ ชุดนี้เป็นนะครับ RS485 port นะครับ พวกสัญญาณต่างๆนะครับ การ communication ต่างๆของอินเวอร์เตอร์นี่ก็จะต่อเข้าจุดนี้ แล้วส่วนชุดนี้ก็คือเป็น AC out นะครับ AC out เชื่อมต่อกับไฟการไฟฟ้าก็มาต่อเข้าที่ ชุดนี้นะครับ จุดต่อต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ทางใต้เครื่องนะครับ ถ้าหากว่าดูจากบนหน้าเครื่องก็จะมองไม่เห็น ก็ค่อนข้างซ่อนไว้ดีนะครับ จุดต่อต่างๆ นี่ก็จะอยู่ข้างล่าง นะครับ ก็ดูมี 2 MPPT นะครับ 2 MPPT แล้วก็สามารถต่อแบตเตอรี่ได้ นะครับ มี communication สำหรับดูผลการทำงานทางมือถือนะครับให้ ก็ถ้าพูดถึงคุณสมบัติเด่นของ Huawei Inverter ตัวนี้นะครับ ก็แบรนด์ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ Huawei ก็คือเป็นแบรนด์จีนนะครับ แต่เป็นแบรนด์จีนที่ทำขายในตลาดโลกนะครับ ขายทั้งใน ยุโรปทั้งในอเมริกานะครับ เราคงรู้จักกันดีนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ย ของทาง Huawei เนี่ยก็คุณภาพนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นคุณภาพแบบ บริษัทจีนห้องแถวอะไรอย่างนั้นนะครับที่ทำออกมาเพื่อขายใช้ใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้งไม่คงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ ถ้าเป็นทางอินเวอร์เตอร์ทางฝั่งยุโรปพวก SMA ABB หรือ Schneider พวกนี้ราคาสูงกว่าแน่นอนนะครับสูงกว่าหัวเว่ย นะครับเป็นแบรนด์ทางฝั่งยุโรปทาง เยอรมัน พวกนั้นนะครับราคาจะสูงกว่าก็เหมือนรถนะครับถ้าเป็นรถทางฝั่งยุโรป เบนซ์ BMW เนี่ยมันก็ราคาสูงกว่า รถยนต์ที่เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ต้องถามว่าบางทีเราจำเป็นหรือเปล่านะครับว่าจะต้องใช้ถึงขนาดนั้น หรือเรามีความชอบในแบรนด์ที่เป็นฝั่งเยอรมัน ฝั่ง ยุโรป กับแบรนด์จีนเราอาจจะมีใจฝักใฝ่ชอบไปทางฝั่งนั้นเนื่องด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่โอเคเราก็อาจจะเลือกอินเวอร์เตอร์แบบนั้นได้นะครับแต่ถ้าหัวเว่ยเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็อยู่ กลางๆนะครับต่ำกว่าแบรนด์ยุโรปนะครับแต่ก็จะสูงกว่า แบรนด์จีนที่เป็น no name นะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ยเขาก็ทำออกมาคุณภาพเนี่ยก็แข่งขันกับแบรนด์ยุโรปได้นะครับ แข่งขันกับแบรนด์ยุโรปได้ สบายเลยแล้วนอกจากนี้นะครับฟังก์ชันที่ให้มานะครับตัวนี้รับประกัน10ปีนะครับ รับประกัน10ปีเลย เรียกว่าประกันกันยาวๆเลยในขณะที่แบรนด์จีนถ้าเป็น no name เนี่ยเขาก็ให้กัน5ปีนะครับ ถ้าให้เป็น5ปีถามว่าให้5ปีแล้วราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งไหมเพื่อที่เราอาจจะคิดว่า รับประกัน5ปี ถ้าเครื่อง5ปีเสียเราก็จะมีเงินอีกไปซื้ออีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งจริงๆราคาไม่ได้ถูกกว่ากันเป็นครึ่งนะครับแบรนด์จีนที่เป็น no name กับหัวเว่ยเนี่ยราคาก็อาจจะถูกกว่ากัน 10% อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าทางหัวเว่ยเนี่ยให้ประกัน10ปีในขณะที่แบรนด์ no name อื่นๆเนี่ยอาจจะให้อยู่5ปี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำมารองรับ เป็น on grid inverter ซึ่งผ่านการไฟฟ้าทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็มีฟังก์ชันซึ่งสามารถต่อแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับทำมาเรียบร้อยเลย ถ้าในอนาคต เราอยากจะใช้ ฟังก์ชันของมันในการ backup พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยลงไว้ในแบตเตอรี่ในตอนกลางวันแล้วปล่อยออกมาใช้ตอนกลางคืนตัวนี้ทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เลย นะครับทำฟังก์ชันนี้มาให้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นถามว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เหมาะกับ อะไรนะครับก็เหมาะกับคนที่กำลังมองหา อินเวอร์เตอร์ราคาไม่สูงที่สุด หรือว่าไม่ต่ำที่สุดและได้ของ no name คือราคาอยู่กลางๆ แล้วก็ คุณภาพเนี่ยน่าเชื่อถือได้ แบรนด์เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ การรับประกันเนี่ย มีรับประกันให้ยาวนาน 10 ปี นะครับ มากกว่าแบรนด์อื่นๆ แล้วก็มีฟังก์ชันซึ่งสามารถต่อแบตเตอรี่ได้ นะครับ ต่อแบตเตอรี่ได้ด้วย แล้วก็มี MPPT เนี่ยสองชุด สำหรับการต่อแผงที่แตกต่างกัน ถ้าใครสนใจอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อยากไปลองใช้งานดู นะครับ ก็สามารถ พิจารณานำไปใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปนะครับ เดี๋ยวจะลองไปติดตั้งใช้งานดู จะดูซิว่าพอติดตั้งแล้วประสิทธิภาพการทำงานหรือฟังก์ชันต่างๆของมันเป็นยังไง แล้วจะมาอัปเดตให้เราดูกันอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีปุ่มไหนก็กดให้มันให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปให้ดูกันนะครับ จะลองทดสอบการทำงานจริงๆ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ